หาหม่องสิอันนี้ก็บ่มี มันหลายอีหลีหลอนี่ เออ หำมัน ตำใส่บักยุ่ม โอ้ ตำใส่บักเฟือง
แสดงว่าตัวผู้ มีหำ
บ่แม่น
บ่แม่น
สมบูรณ์จริงๆ
บ่แม่น
แต่ว่าหำใหญ่เด้ บ่แม่นหำ
บ่แม่น ถ้าตัวแม่นมี <laughs> ถ้าตัวแม่นมี
ตัวแม่นี่มันบ่มีหำหรอก มันมี
ไข่เว้า ไข่เว้าแฮงบ่ได้ ไข่เว้าใส่ไมค์หยุด
นำบักกัน ป้องนะ บักหยังก็บักป้องดารา มันไปเห็นรายการอีปูเนี่ย เขาเลี้ยงปู มันบอกว่ามันอยากเบิ่งปูเซิงกัน มันบอกอยากเบิ่งปูผสมกัน มันชอบดูนะ เป็นดาราพระเอกอย่างดี
ไข่โดนแบนได้ไง โอ้โห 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 ตวดเฮิม มันเฮิมอีกแล้วตวด มันเฮิมอีกแล้ววะ โอ้ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณติ๋ม สวัสดีคุณวิไล โอ้ย ไปจอบฟังเขาเจ้าร้องซุมื้อคุณติ๋ม แต่บ่ได้ขึ้นเวทีนำ ขึ้นไปย้านมันวุ่นวายแหม ไปฟังแล้วมันเสียงมันวนกัน ผมก็เลยบ่กล้าขึ้น ผมไปจอบฟังอยู่ตลอดแหละ <laughs> ขึ้นไปย้านเวทีเขาเจ้าพังกันนะ ผัดสิวนวันวนวันอีก ผมก็เลยบ่กล้าขึ้น ผมก็ไปแอบฟังอยู่ มาเด้อครับ มากินกาแฟ บ่ขึ้นไปผมย้านเนี่ย ระบบเสียงมันบ่ทำงานให้ ย้านมันสิกลายเป็นเนี่ยรบกวนแหม ย้านมันเนี่ยเสียงวนวนวนกลับนะ ผมไปฟัง เดี๋ยวเสียง เดี๋ยวมันสิไปรบกวน ผมก็ไปแอบฟังอยู่ตลอด คุณนะมาดามบัวลาวก็ร้องม่วนเด้ล่ะ ผู้หญิงร้องม่วนหลายอยู่คุณติ๋ม ผมไปแอบฟังแล้ว แต่ผู้ชายนี่ผมบ่ค่อยน่ากลัวดอก แต่ผู้หญิงร้องม่วนหลายคนอยู่ <laughs> วันอาทิตย์ขอโทษหลายๆ เด้อ ผมนัดไว้แล้ว ผมว่าสิไปขึ้นเวทีนำ ผมเฮ็ดกับข้าวแล้ว ช้างเล่นงานก่อน ผมเลยบ่กล้าขึ้น <laughs> อุตส่าห์ปรับตั้งเครื่องเสียงไว้ว่าสิไปร่วมแจม โอ้ แยกประกวดชายหญิงบ่ครับ แหม สิบ่ 2-3 มื้อพุ้นน่ะ คุณติ๋มจั่งสิแล้ว หยอดแก้คาวเด้ เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดปลาอยู่ ก็เลยแก้คาวจักหน่อย แก้คาวแล้วมันบ่น้อยติบาด เสื้อคุณติ๋มเปิดเวทีเนาะมื้อนั้น มันก็เข้าเส้นละตัวบาด <laughs> ไปจอบฟังอยู่ <laughs> แต่บ่กล้าขึ้นนำ มื้อคืนวานก็ไปจอบฟังพี่มิตร ลาวร้องเพลงใหม่ของอาจารย์สอ ชื่อเพลงหยังก็ผมไปฟังอยู่คราวหนึ่ง ผมก็ไปแอบฟังติดพี่เพิ่นร้องเพลงอยู่ซุมื้อนะครับ แต่ผมบ่ได้ขึ้นไปนำ เสียงก็คือเก่านั่นแหละครับ น่าสิตกรอบแรกพุ้นล่ะ <laughs> ลูกพี่คาดการณ์ไว้แล้วนะ มื้อนั้นร้องให้ลาวฟังอยู่ แต่มื้อนั้นน้ำบักตูมออกฤทธิ์หลายเติบ <laughs> เสียงไหล เสียงเหลอ เสียง <laughs> ทั้งไอ้ช่วงเดิกนี่ ช่วงผมเฮ็ดแนวกินแล้ว ตัดต่อคลิปตัดหยัง มันก็สิเกือบสิ 3 ทุ่มแล้ว มันก็ส่งเสียงบ่ได้นะคุณติ๋ม อยู่นี่ก็ได้ ครับ ก็ซ้อมฟัง จำเนื้อได้เบิดแล้วล่ะครับ ตอนแรกก็จำเนื้อบ่ค่อยได้ ช่วงหลังๆ นี่ก็จำเนื้อได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ มั่นใจอยู่ แต่จังหวะก็อาจสิพลาดเพี้ยนแหน่อยู่ ลูกเอื้อนลูกหยังก็สิบ่ตรงกับต้นฉบับดอกครับ แต่ก็ว่าแม่นอยู่ในเกณฑ์ดีพุ้นแหล้ว หรือว่าพอใช้ถึงดีนี่ล่ะ <laughs> ครับ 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 ผมหาจังหวะบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าเลิกงานไปผมก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ผมเฮ็ดกับข้าวกินเองนะครับ บ่มีคนเฮ็ดให้ เมื่อคืนก็ไปฟังพี่มาศพี่สิงห์ร้องเพลงอยู่ดนเติบ ไปฟังพี่สิงห์ร้องเมื่อคืน แต่ผมก็บ่ได้เข้าไปทักทายเพิ่น ขอบคุณเด้อครับผมที่เข้ามาทักทาย ผมก็รดน้ำต้นไม้จั่งซี้แหละ <laughs> ยามเช้า รดน้ำต้นไม้จิบกาแฟ กิจวัตรประจำวันตอนเช้าผม ส่วนมากปัญหาคือเวลามันบ่ตรงกันนะคุณติ๋ม ปัญหาของผมเด้ ผมบ่ค่อยมีเวลาหลายคือเขาเจ้า คือเพิ่น ผมก็นี่ 7 โมงครึ่งก็เฮ็ดงาน บัดนี้ก็ลุยเบิดมื้อฮอดทุ่มพุ้นเด้บัดนี้ พอเลิกงานไปผมก็ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ส่วนที่กินข้าวกินน้ำแล้วก็ 3 ทุ่มบัดนี้ 3 ทุ่มแล้วบัดนี้ก็ใช้เสียงบ่ได้อีก เขาด่าอีกบัดนี้ ก็ซ้อมร้องไปนำรถอยู่ เวลาส่งของ <laughs> ซ้อมร้อง ซ้อมร้องเล่นซุมื้อแหละครับ แต่หากบ่ได้ร้องใส่ดนตรี ก็บ่รู้ว่ามันสิจั่งใด บ่ได้ซ้อมใส่ดนตรีกิน จากใจจำปี คนลุ่มน้ำชี น้ำตาร่วงหล่น กล้ำกลืนฝืนทน เมื่อได้ฟังข่าว สาวเมืองปากเซ เรื่องราวความรักสาวจำปาสัก โดนผลักโดนเท เหลือใจแท้เด้ ฮักอ้ายพังเพ บ่เหลือเยื่อใย บ่ต้องข้ามโขงมาข้ามน้ำชี จำปีรออยู่ ห้องใจไม่ปิดประตู ยังคอยอ้ายอยู่ พร้อมเป็นคู่ใจ จำปาไม่มอง สาวจำปีคนนี้นี่ไง รับรองจะไม่เสียใจ โทรนัดมาได้ ส่งไลน์ทักมา เป็นห่วงหลายๆ เว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง ค่าดองไม่แพง อยากแต่งอย่ารอเวลา น้ำชีเอื้อยไหล แต่หัวใจไม่เปลี่ยนไปมา ขออ้ายเพียงคำสัญญา จะรักภักดี คนนี้คนเดียว สาวจำปาสักได้มาพบฮักอ้ายที่ปากเซ เป็นจั่งใดเด้ อ้ายจากปากเซคือบ่สั่งลา แม่นสาวคนใดผูกมัดหัวใจ ก็ให้บอกมา บ่ต้องปกปิดให้เสียเวลา บอกมาเถิดอ้าย น้องทำใจได้ สาวเมืองจำปา คนบ่งาม บ่สวยน้ออ้าย ทุกข์ใจหลายๆ อย่าถิ่มหัวใจปล่อยให้ครวญหา จำปาดอกนี้เป็นคนซื่อตรง ซ้ำยังหวังดี ยังหวังอยากร่วมชีวิต อยากมีวิวาห์คือกันเด้ออ้าย จากไปบ่ลา หรือว่าอ้ายมีหยังขัดข้อง หรือมีเจ้าของ ผู้สาวไทยให้คร่ำครวญหา น้องบ่คาใจ อวยพรให้ยกเลิกสัญญา หากอ้ายมีใจห่วงหา ก็ให้กลับมา จำปายังคอย จากไปบ่ลา หรือว่าอ้ายมีหยังขัดข้อง หรือมีเจ้าของ ผู้สาวไทยให้คร่ำครวญหา น้องบ่คาใจ อวยพรให้ยกเลิกสัญญา หากอ้ายคาใจหา ขอให้กลับมา เป็นห่วงหลายๆ ว่า เว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง เนี่ย มาเก็บไปต้มกินให้เบิ่งแหน่เด้อ
หลายเนาะ
เคยกิน เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน วิธีเฮ็ด
บ้าน ต้มนั่นแหละ
แล้วเมือกมันได้หลายอยู่บ่
ต้มเลย น่าสิบ่หลายมั้งเมือกมัน
แล้วมันบ่ขมติ
บ่
แต่แม่นหอยอันนี้แท้ตั๊ว
ที่ว่าหอยอันนี้ หอยอันนี้แหละ
ที่มันมากินผักเขานั่นเถาะ เนี่ย เหลียวเบิ่ง
อยู่นำบ้านมันสิเลาะกินผักกิน
เนี่ย เหลียวเบิ่ง หัวขาวจนพุนพีนอยู่พุ้นน่ะ แม่นแท้บ่
เพิ่นมักบ่อนซุ่มๆ นี่แห้งแล้ว
เออ เออ แม่น มานำฝนเนี่ย
โอ้ หลายคักเนาะ อยู่นี่อยู่ไปหากินคือกัน บ่มั่นใจกันว่าหอย คือหอยทางบ้านเฮา หอยอยู่นำโขงนำป่า หอยอยู่บ่มั่นใจ ไปเลย ข้างเหลือง
เป็นห่วงหลายๆ เว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง ดอกไม้แพง อยากแต่งอย่ารอเวลา
เนี่ย มันมาอะไรกันเนี่ย
มันก็ไต่มา
งามนะ มันบ่งามอยู่
ดินมันบ่ดีคือบ้านเฮา สาวจำปาสักได้มาพบฮักอ้ายที่ปากเซ มึงได้แล้วเว้ย <laughs> แย่อยู่เนาะเว้ย เป็นจั่งใดเด้อ้ายจากปากเซ เอิ้นเอฟซีกินข้าวนำแน่ น้องบ่คาใจ อวยพรให้ยกเลิกสัญญา หากอ้ายมีใจห่วงหา ก็ให้กลับมา จำปายังคอย ลืมซาวันเก่า เรื่องราวสาวโขงฝั่งซ้าย เมืองใดละป๋า สวัสดีลุงมิตรครับผม
เจ้าไปเบิ่งมวย มันจะใส่ตาตากัน มีแค่อะไรก็
<laughs>
ไปเบิ่งมวย
เป็นห่วงหลายๆ เว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง ค่าดองไม่แพง อยากแต่งอย่ารอเวลา น้ำชีไหล แต่หัวใจไม่เปลี่ยนไปมา ขออ้ายเพียงคำสัญญา จะรักภักดี คนนี้คนเดียว มะยม มะยม